สวัสดีครับติ๊กเจษรายงานครับผม วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันที่3นะครับ เราก็ได้ทำการเข้าไปปิกนิกในป่าอีกเช่นเดิมนะครับ ตามภาษาชาวเอนดูโรนะครับ ที่จะต้องเข้าป่าทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางจากหมู่บ้านนะครับ
อยู่เคียงเพียงจันทร์
เข้าไป รังอ่างน้ำชำนะครับ
ของคู่กันสุขสันต์สวรรค์
เจอหมู่นะครับ ที่นัดกันไว้นะครับ
ความรักของเรา
ติ๊กเจดก็โดนจมว่ามาสายนิดนึงนะครับ
สีชม รักเรา
นี่ก็จากหลังอ่างก็ไปทางเส้นม่อนสามวานะครับ
เป็นสีชม ชู
วันนี้
อยู่ได้ไม่นาน รักก็รานราวพันสวรรค์รม เธอเอ๋ยเวรกรรม ทำพี่ตรอมตรม กรรมทำพี่ตรอมตรม สวรรค์ลงถล่มจมดิน เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว
หน้านี้ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะครับ
น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น
อากาศก็เริ่มแรงนะครับ
รักเรา
พวกก็
จะไม่ทวิน
ดังไฟกันเยอะเกินนะครับ
ไปหลงลมลิ้นเจ้าศิลปินผมยาว
นี่นะครับร่องรอยของการ
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า
ถูกไหม้นะครับ ไม่มีร่มเลยนะครับตั้งแต่เข้ามานะครับไม่มีร่มให้ พัก
มันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว
ให้หายร้อนกันเลยนะครับ นี่เรากำลังจะขึ้น เนินม่อนสามวานะครับ
พี่ราวดังลูกมะพร้าวตกดิน
ไปแล้วนะครับคันแรก ปื๊ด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  หน้าแล้งก็จะ ขึ้นง่ายกว่าหน้าฝนนะครับ มันไม่ลื่นครับ แม้แต่ผาแล้วก็ไต่ขึ้นสบายนะครับผม
เคยชม
ขึ้นไปก็ไม่มีร่มให้พักสักนิดเลยนะฮะ
ว่าพี่มาดแม้ ขอเป็นแฟนไว้ควงเป็นคู่ใจ
รอหมูนิดหนึ่ง เจอหมูแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ
มองพี่ไม่เอาไหน มองพี่ไม่เอาไหน ชื่นใจเมื่อยามได้เชย ครั้งยังเคยร้องเพลงให้น้องฟัง บัดนี้กลับเหมือนว่าพี่ไม่ดัง เหมือนว่าพี่ไม่ดัง ไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยิน เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น รักเราจะไม่ทวินไปหลงลมลิ้นเจ้าศิลปินผมยาว เจ็บใจเจ็บใจเหมือนไม่พอ เจ้าชมมันรูปรอเสียงดี มันบาดใจบาดใจเหลือที่ เจออย่างนี้หัว
หน้าแล้งก็จะต่างจากหน้าฝนมากๆเลยนะครับ เส้นทางขี่ง่ายแต่ ไม่เห็นใบไม้สีเขียวเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นเนินตรงนี้นี่จะขึ้นลำบากนิดนึงนะครับ แต่ใบไผ่นี่จะเขียวขจีสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหแห้งแล้งมากๆ อากาศร้อนนะครับ ไม้ไผ่ เจอช่างลุยนะครับ แกบอกว่า เกียร์มีปัญหานะครับเข้ายากนะครับ เนี่ยเพราะว่าไปเข้าอย่างอื่นบ่อยเกินนะครับ ขออนุญาตแซงมาก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มี ร่มให้พักให้คอยให้กำลังใจนะครับ นี่ ลงเนินแล้วนะครับ นี่ก็ขี่มานานแล้วนะครับยังหาร่มเพื่อที่จะจอดรอหมูไม่เจอสักร่มเลยนะครับ ขี่ไปขี่มาเจอแต่ความแห้งแล้งของใบไผ่นะครับ ก่อนออกบ้านมานี่ จะใส่หมวกกันน็อกอีกใบมานะครับแต่ก็เปลี่ยนใจใช้ใบเก่าดีกว่านะครับ สุดท้ายก็ขันกล้องโกโปรไม่แน่นนะครับมันก็จะหล่นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเห็น พื้นแทน ทางข้างหน้านะครับ สำหรับ EP 1 นี้ติ๊กเจดขออนุญาตจบการรายงานกับไอ้กล้องหล่นแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับโอ้เย่